สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องลำคอที่เหี่ยวย่นนะคะ หรือว่าผิวมือแห้งกร้าน ผิวมือที่เหี่ยวย่น และผิวมือที่ไม่ขาวกระจ่างใส หรือว่าใครที่มีผิวที่ตกกระก็สามารถใช้สูตรนี้นะคะ มาบำรุงผิวรับสูตรนี้นะคะ จะช่วยเรื่องลดผิวที่เหี่ยวแห้งย่นนะคะ ให้กลับมาเนียนนุ่มและตึงกระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
รับส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นวาสลีนนะคะสำหรับตัววาสลีนนะคะเขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลดความแห้งกร้านของผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นต่างๆด้วยนะคะ และใครที่มีรอยเหี่ยวย่นสะสมเป็นเวลานานๆนะคะ ตัววาสลีนนะคะเขาจะช่วยเรื่องค่อยๆ คืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นวิตามินอ e สำหรับบำรุงผิวก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือว่าผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นต่างๆนะคะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 1 ช้อนชานะคะ คนส่วนผสม 2 อย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปผสมกับส่วนผสมอื่นนะคะ เขาจะได้เข้ากันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สด หรือว่าเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้ค่ะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว เพิ่มสร้างผิวเราให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างธรรมชาติด้วยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงใบบัวบกนะคะ หรือใครที่เป็นน้ำใบบัวบกเข้มข้นก็ได้ค่ะสำหรับตัวผงใบบัวบกนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดผิวแก่ก่อนวัย ลดผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เป็นผงใบบัวบกประมาณ1/3ช้อนชานะคะ หรือว่าประมาณปลายช้อนประมาณนี้เลยนะคะ เราจะไม่ใช้ตัวผงใบบัวบกเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่สีติดผิวเรามากเกินไปค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ
วิธีการใช้สูตรนี้นะคะ ให้ใช้สูตรนี้ก่อนนอนได้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆอาบน้ำล้างตัวให้สะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วสามารถทาครีมบำรุงผิวอื่นๆก่อนได้นะคะ แล้วก็นำครีมตัวนี้นะคะ มาทาผิวก่อนนอนทุกๆคืนได้เลยค่ะนี้นะคะสามารถทาลำคอนะคะ หรือว่าตรงมือหรือว่าส่วนต่างๆนะคะ สามารถนำเนื้อครีมตัวนี้นะคะ ไปทาบำรุงได้เลยค่ะนะคะ เสร็จแล้วก็ทาให้ทั่วเลยนะคะ
สำหรับใครที่มีผิวมือที่เหี่ยวย่นหรือว่าผิวมือที่ตกกระนะคะ สามารถใช้สูตรนี้ทาก่อนนอนทุกๆคืนได้เลยนะคะ ใครที่มีลำคอเหี่ยวย่นนะคะ ก็ไม่ต้องหาครีมที่แพงเลยนะคะ สามารถใช้สูตรนี้มาทาบำรุงผิวเราได้เลยค่ะ และสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำเป็นประจำก่อนนอนทุกๆคืนนะคะ ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องทำเป็นประจำความเห็นผลก็จะชัดเจนยิ่งขึ้น ทุกวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี UV ด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ